วันที่ 19 สิงหาคม 2567 เวลา 8:30 น.ณ โถงอาคาร 1 ชั้น 1 ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เปิดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยมีผู้บริหารและบุคลากรกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารและบุคลากรกรม ได้ร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่โดยรอบหน่วยงาน ตามแนวทางการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการทำความดีด้วยใจ และการทำงานเป็นทีมขององค์กร เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีต่อประชาชนผู้มาเข้ารับบริการอีกด้วย